ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ สู่ SelfQuarantour นะคะ วันนี้เราจะไปกันที่สเปนนะคะ เราก็จะอยู่กับไกด์ของเราฮ่องเต้จาก Art of Hongtae นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ที่นี่มันเป็นโรงละครอุทิศ theater นี้ให้กลายเป็น museum ของดาลีมองเข้าไปบนฝ้าเพดานครับผมเราจะเจอกับภาพที่ใหญ่มากๆเลย เป็นภาพของตัวเขาเองและเมีย ฝั่งน้ำเงินนี่เป็นดาลีนะฮะสังเกตได้จากหนวดนี่หนวดนะฮะจะมีลิ้นชักอยู่ด้วยเขาเรียกเป็นลิ้นชักใส่เงิน เมืองนี้ได้ให้อะไรกับเขามากมายนะเขาก็เลยอยากจะตอบแทนโดยการโปรยเงินกลับคืนไปสู่คนที่ดูภาพ
สิ่งที่เขาทำกับเมืองนี้คือการที่สร้าง museum ขึ้นมา เขาให้โอกาสที่เมืองนี้จะเป็นที่รู้จักกับคนทั่วโลก
ถูก รูปเล็กๆตรงมุมห้องนี้นะครับเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่ประกอบขึ้นจาก sphere อันนี้แสดงความรักของดาลีสองอย่างในชีวิตหนึ่งก็คือเมียผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ากาล่านะฮะเขาอธิบายผู้หญิงคนนี้ไว้อย่างนี้ She was destined to be my Gradiva Gradiva เป็นชื่อวีรสตรีคนหนึ่งในวรรณกรรมนะฮะ The one who moves forward my victory my wife สองคือวิทยาศาสตร์ครับที่เห็นเป็น sphere นี่มันคืออะตอมการแยกอะตอมแล้วก็มีเรื่องของ perspective เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของทัศนียภาพที่มองแล้วมันลึกเข้าไปทั้งๆที่เป็นภาพสองมิติ The Chair นี่เป็นรูปที่ดาลีทดลองทฤษฎี stereoscopic นะฮะรูปซ้ายมองด้วยตาซ้ายรูปขวามองด้วยตาขวาฮะคือนึกว่าตรงกลางจอฮะแล้วพยายามมองรูปนี้ให้เป็นรูปเดียวฮะผ่านนิ้วฮะตาสองข้างมันจะมองเห็นภาพสองมิติแต่พอมารวมกันตรงกลางปั๊บมันจะกลายเป็นภาพสามมิติขึ้นมา
ฮ่องเต้กำลังบอกว่าภาพด้านขวาคือเขาปิดตาซ้ายแล้วมอง
ใช่
object ด้วยตาขวาแล้ววาดด้วยตาเดียวเนี่ยหรอ
ถูกต้องถูกต้องรูปนี้ไม่ใช่ self-portrait ธรรมดาเป็นรูปที่เป็น
อ๋อ
soft self-portrait ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าทิ้วลงมานะจะเห็นชิ้นหนึ่งตรงนี้นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของชื่อภาพด้วยนะฮะภาพนี้ชื่อว่า
อืม
soft self portrait with grilled bacon <laughs> กวนตีนมากจริงอันนี้เป็นศิลปะไอ้เป็นสถาปัตยกรรมแบบคาตาลันนะฮะดาลีก็เอาเจ้ารถคันนี้มา install ไว้รถคาดิแลกเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดแค่หกคันนะคันหนึ่งเป็นของประธานาธิบดีอีกคันหนึ่งเป็นคันที่ฉันซื้อให้เมียคือรถคันนี้ชื่อว่า The Rainy Taxi ตอนนั้นฝนตกหนักมากฮะแล้วก็เขาจะโบกแท็กซี่แต่ไม่มีแท็กซี่คันไหนรับเขาเลยเพราะว่ามันเต็มหมดเมื่อมีแท็กซี่คันหนึ่งว่างเพื่อรับเขาฝนหยุดพอดีเขาก็เลยพูดติดตลกขึ้นมาว่าแม่เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะฝนหยุดข้างนอกนะพอขึ้นแท็กซี่ไปเนี่ยแม่งก็ตกต่อข้างในรถเขาทำชิ้นนี้ขึ้นมาจริงๆเป็นรถคาดิแลกที่มีคนขับเป็นหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็มีฝนตกข้างในรถจริงๆเมื่อกี้เราเดินผ่านฝาท่อมาอันนึงนะฮะขอโทษจริงฝาท่ออันนี้เป็นสุสานของดาลีครับผมเมื่อกี้เราเหยียบดาลีไปขอโทษดาลีด้วยนะฮะมองไปอีกด้านหนึ่งของห้องนะครับก็จะเห็นภาพเขียนหนึ่งนะครับรูปนี้ชื่อว่า Gala Nude Looking at the Sea which at eighteen meters appear the President Lincoln เห็นไหมครับว่าเมียเขายืนยืนนูดอยู่แล้วก็มองไปทะเลนะฮะเป็น subject ที่ดาลีชอบวาดมากๆนะครับห้องนี้เป็นห้องที่ดูเผินๆก็เป็นห้องธรรมดาเนาะเป็นห้องพื้นไม้นะฮะแล้วก็มีโซฟาสีแดงตั้งอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีเตาผิงหน้าตาประหลาดๆอยู่เราต้องมองลอดอูฐนี้ลงมานะฮะอวบอิ่มมากจริงๆตอนนี้กลายเป็นหน้าของสตรีท่านหนึ่งคนนี้คือใครครับพระป่านครับผม
คือเมลเวสเป็นเขาเรียกว่าเป็น sex symbol ว้าว
อ๋อเป็นภาพลวงตาที่เรียกว่าเป็นชิ้นจริงจังใหญ่โตของดาลีเลยก็ว่าได้เป็นไฮไลท์ของ museum นี้เลยก็ว่าได้ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปชมของจริงกันนะครับ
ใช่